นี่แหละ <coughs> ไปร้านค้ามา จำได้ไหม คนจำได้ไหม จำไม่ได้ ไหนร้านค้าไหนเดี๋ยวชี้ดู <coughs> บอกไม่แน่ใจ มันไปร้านค้าไหน มันพระอาทิตย์ <coughs> มันดวงอาทิตย์กำลังตก นี่นี่หว่า <coughs> เห็นไหนรู้ไหม คนรู้ไหม เดี๋ยว ใช่ไหม